เพื่อนๆเคยขายของใน Facebook แล้วขายดีจนไม่สามารถตอบแชทได้ไหมคะ คือต้องบอกก่อนนะว่าคนที่ขายของใน Facebook อ่ะไม่ได้ขายดีทุกวันนะนะคะ คือคุณจะขายดีได้ก็ต่อเมื่อพี่มาร์คต้องอนุญาตก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ หนู Marketingknows นะคะ เพื่อนๆเคยขายของใน Facebook แล้วขายดี จนไม่สามารถตอบแชทได้ไหมคะ คือต้องบอกก่อนนะว่าคนที่ขายของใน Facebook อ่ะไม่ได้ขายดีทุกวันนะนะคะ คือคุณจะขายดีได้ก็ต่อเมื่อพี่มาร์คต้องอนุญาตก่อนเนาะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งเราขายดีมาก แต่ เราไม่ได้มีความสุขเท่าไหร่เนอะ เพราะว่า Facebook เนี่ยล็อกแชทเรา ไม่ให้เราตอบลูกค้าเนี่ยต้อง สี่สิบ นาทีเนี่ย ซึ่ง สี่สิบ นาทีเนี่ยทำให้เราสูญเงินไปหลายหมื่นบาทนะคะ ที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ คราวนี้เนี่ย ทำไงดีอะ คือถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยแชทโดนล็อกอะเพื่อนๆทำไง เครียดร้องไห้ โทรหาเพื่อน หรือไปไหว้พระสายมู เออ ขอให้ คืนแชทหนูมาเถอะนะ เพียงนะโมตัสสะนะโมตัสสะ ซึ่งไม่ช่วยไง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสอนนะคะ ถ้าคุณขายดีจน Facebook เนี่ยล็อกแชทเนี่ย คือถ้าคุณมีคนทักแชทเนี่ยปริมาณ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ต่อวันนะคะ ในหนึ่งเพจนะต่อเพจนะคะ Facebook จะล็อกแชทคุณ และยิ่งถ้าคุณตอบเร็วเนี่ย ถ้าคุณมีแอดมินเยอะๆ แบบแอดมินยี่สิบคนแบบเนี้ย Facebook จะล็อกทันทีนะคะ อะไรที่ทำมากๆเนี่ย มากเกินไปเนี่ย Facebook ก็จะล็อก เพราะว่า Facebook ค่อนข้างอ่อนไหวค่ะ อะไรที่ไม่ชอบมาพากล Facebook ก็จะแบน ถ้าใครทำโฆษณาใน Facebook มาหลายๆปีเนี่ยจะเข้าใจตรงนี้ดีค่ะ Facebook อ่อนไหวมากๆ ต้องแบบนุ่มนวลกับเขาอะนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าการแก้ปัญหา Facebook โดนล็อกแชทแบบเนี้ยทำให้เราไม่สามารถขายของได้เนี่ย แก้ไขยังไงนะคะ ไปดูกัน แล้วก็ มีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตด้วยเนาะ พอดีได้คุยกับ support มาด้วยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากรู้คำตอบก็ไปจอยกันในลิงก์นี้ได้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการแก้ไข ถ้าคุณประสบปัญหาแชท Facebook โดนล็อกนะคะ ก็โดยปกติแล้วอะค่ะ ถ้า คุณขายของดีแบบมีคนทักแชทเข้ามา ห้าร้อย คนอัพเนี่ย ต่อเพจนะคะ ต่อเพจต่อวันเนาะ ก็มักจะ โดนมีปัญหาเรื่องแชทโดนล็อกเนี่ย ประกอบกับถ้าคุณมีทีมแอดมินที่ค่อนข้างเชี่ยวชาญสูงมากในการตอบแชท คือตอบค่อนข้างไว ไวมาก ไวกว่าบอทอีก คุณต้องเข้าไปในเพจก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้คลิกไปที่ การตั้งค่านะคะ พอเข้าไปในการตั้งค่าปุ๊บ คุณก็จะเจอคำว่าการส่งข้อความขั้นสูงนะ ให้คุณเลื่อนมาด้านล่าง จะมีเขียนคำว่าข้อความจำนวนมากนะคะ แล้วก็จะขึ้น alert สีแดงเลย และเขียนว่าเพจของคุณมีการจำกัดอัตราที่ต่ำลงในขณะนี้ ข้อความอาจไม่ถูกส่งอย่างสำเร็จในขณะที่มีข้อความปริมาณมากเกินไปเนาะ คือก่อนที่ระบบจะล็อกเนี่ย จะขึ้น alert ตรงนี้นะคะ แต่ด้วยความที่อยู่ตรงนี้ไง อยู่ด้านในไง คือหลายท่านเนี่ยขายของใน Facebook เนี่ย บางท่านยังไม่เคยเข้าเลยหน้านี้การตั้งค่าเพจ และยิ่งฟีเจอร์ที่เขียนว่าการส่งข้อความขั้นสูงเนี่ย ยิ่งไม่คุ้นชินใหญ่เลย และ alert มามาแจ้งข้างในเนี่ย มันไม่เห็นไง มันไม่ได้แบบ alert หน้าเพจเนาะ ถ้าคุณถ้าแชทคุณตอบไม่ได้นะคะ ขั้นตอนแรกให้คุณเข้ามาที่การส่งข้อความขั้นสูงก่อน แล้วก็มากดปิดเปิดตรงนี้ ปิดเปิดตรงนี้เนาะ ปิด แล้วก็นับหนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็กด on นะคะ เหมือนเป็นการ reset ระบบ กดเข้าไปเลย ปิดเปิด แล้วรอสักพักค่ะ แชทจะกลับสามารถกลับมาใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้คือวิธีการแก้ไขเนาะ คราวนี้แล้วทำยังไง ถ้าเราจะต้องแบบรับลูกค้าในปริมาณที่แบบมากอย่างเงี้ยทุกวันนะนะคะ ต่อเพจต่อวันนะ แล้วเราจะแบบ เอ่อ ป้องกันยังไงเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานี้อีกนะคะ ก็พอดีได้คุยกับ support เนาะ support ก็แนะนำมาค่ะ จะไปเริ่มตั้งแต่วิธีการคุยกับ support เลยเนาะ ให้เข้าไปหน้านี้นะคะ หน้าศูนย์ช่วยเหลือสำหรับธุรกิจบน Facebook ก่อนนะคะ ก็จะเป็น facebook dot com slash business slash help เนาะ คุณจะเข้ามาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ให้คุณนะกดเริ่มต้น แล้วก็ให้เลือก เลือกหัวข้อเนาะที่ตรงกับปัญหาที่เรากำลังประสบอยู่ตอนนี้ ก็คือตรงนี้เพจธุรกิจนะคะ แล้วคุณก็เลือกไปเลยว่าต้องการคุยกับ support แต่เนื่องจากเวลาเนี้ย support เขาปิดแล้วค่ะ ก็คือพรุ่งนี้ต้องเป็นพรุ่งนี้ แปดโมงสิบห้าเนี่ย ตรงไอ้ปุ่มตรงเนี้ย ก็จะให้เรากดได้ ก็คุณก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่เอ่อปกติมันจะแบบใส่ชื่อ ใส่เบอร์ ใส่อีเมล แล้วก็เขาก็จะถามคำถามว่า คุณมีปัญหาอะไร เอ่อ topic ที่จะคุยกับ support วันนี้ เรื่องอะไรนะคะ คุณก็กรอกไปแล้วก็กด กดส่งเนาะ รอสักพักค่ะ support ก็จะมาคุยกับเรานะคะ คุณก็ทักเขาไปเลยว่า สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพจเราประสบปัญหา ไม่สามารถตอบลูกค้าได้เลยค่ะ support ก็จะมาตอบนะคะ ซึ่ง support ชอบชอบพูดสม่ำเสมอเนอะทุกครั้งเลยว่าไม่ต้องเป็นกังวลใจไปนะคะ ตอนนี้ทางเขาเนี่ยเข้าใจและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องที่ไม่สามารถตอบข้อความผ่าน ผ่านเพจได้ค่ะ อันนี้คือเป็น pattern ที่ support จะตอบแบบนี้อยู่แล้วเนอะ ไม่กังวลได้ไง อยากตอบมากเลย ไม่กังวลได้ไง แชทตอบไม่ได้ คราวนี้เนี่ยเราก็บอกปัญหาไปเลยค่ะว่าโอเคแชทค้างมาประมาณ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ แก้ไขยังไงดี support ก็จะถามเลยว่าอ่ะให้ส่งแคปหน้าแชทให้หน่อยว่าเป็นยังไง แล้วก็เขาก็จะถามข้อมูลแหละ แล้วก็ส่งข้อมูลไปตามที่ support เขาถาม เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มาในส่วนของเราก็ถามไปเลยว่า เราบอกเขาไปเลยก่อนว่าเพจเราเนี่ยลูกค้าทักแชทต่อวันเยอะ แล้วเราก็ใช้ทีมแอดมินหลายท่านช่วยกันตอบ มันเลยทำให้แบบ ตอบไวขึ้น ตอบไวมากด้วย ตอบไวกว่า bot อะ support ก็เลยแนะนำว่า ให้เว้นช่วงการตอบข้อความอาทิจากที่เคยตอบ สิบ แชทใน หนึ่ง นาที อาจเว้นระยะเป็น ห้า แชทต่อ หนึ่ง นาทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ระบบระงับการส่งข้อความอีกครั้งนะคะ แปลว่าในความหมายคือเขาให้เราตอบช้าลงเนอะ ให้ตอบช้าลงเพราะว่า ด้วยตัวระบบเนี่ย ถ้ามีอะไรที่ทำซ้ำๆในเวลาเดียวกันมากเกินไป ระบบก็จะระงับการกระทำดังกล่าวทันทีนะคะ สรุปก็คือถ้าคุณโดนล็อกแชท Facebook เนอะ วิธีการแก้ไขก็คือ ให้คุณไปกดปิดแล้วก็เปิดตรงการส่งข้อความขั้นสูง เลื่อนลงมาด้านล่างสุดก็จะเจอเนอะ ก็จะเจอที่เขียนว่าข้อความจำนวนมากเนี่ย การส่งข้อความขั้นสูง แล้วก็ให้กด on off เนอะปิดเปิด เหมือนเป็นการรีเซ็ตระบบอะแล้ววิธีการหลีกเลี่ยงจะทำไม่ให้เพจของคุณเนี่ยโดนล็อกแชทในกรณีที่คุณมีลูกค้าเยอะๆเนี่ย ก็คือให้ตอบช้าๆนะคะ เออ ให้ตอบช้าๆเนอะ ก็จะช่วยได้นะคะ ก็ถ้าท่านใด ดูคลิปแล้วมีคำถาม ก็ทิ้งคำถามไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ แล้วหนูจะมาตอบนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ